นี่เหลืออีกสามนาทีผมจะไม่เล่นแล้ว ผมจะรอลุ้นถ้วย ผมมือรับจ้างแล้วจังหวะนี้
มันเหมือนมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันเข้าไม่ได้
จังหวะนี้เขาหลบไป
เอางี้ผมออกเกมก่อน End Task
ซาเซอร์เปิดเข้ามานี่ตัวเกิดใหม่ประตูคือตัวเกิดใหม่ของกวินธรรมสัจจานันท์
เฮ้ยตัวเพี้ยอะไรวะเนี่ย โอเค อ่ะเสร็จปุ๊บออกการีน่าแล้วเข้าใหม่ใช่ไหม นี่มันบอกการรับรองล้มเหลวอะไรแหละ กรุณาติดต่อแผนก
ตัวนี้สี่สิบกว่าล้าน
เนี่ยทุกคนมันขึ้นมาแบบนี้เว้ย
จังหวะนี้อ้าวกูกด
ใครก็ได้ช่วยผมที
แง่ไอ้นิวติดงานอยู่แล้ว
ชิป
เปิดไปถึงตัวนี่
อี เอส ซี เหรอ อ่ะเนี่ยผมก็ไอ้นี่แล้วอ่ะ
ตัวนี้ก็เพิ่งดันเด็กขึ้นมา
อ่ะผมลงก่อน
ถึงมันเลิกถึงมันเลิกกี่โมง
ต้องรีคอมเหรอใช่เหรอสนามเดียวเลยเหรอ
มานี้มาถึงอิตาลีแล้วนะครับทุกคน
คืนนั้น
ผมมาอยู่ที่อิตาลีผมเป็นพวกมือปืนรับจ้าง
โอ้โห จบเลย การีน่า ไอ้
โชคชะตา
เหี้ย
หรือว่าเป็นอะไร
จะเข้าได้ไงวะเนี่ย ผมก็กดแล้วนะ
ก็มาแล้ว
นี่
ฝึกงานอยู่
ออกจากฟีฟ่า
ไงผมมือปืนรับจ้างชัด
ปุ๊บ
อ้าวผมนึกว่าเป็นบอลถ้วยเอ้าผมดูผิดแน่นอน
ผมเล่นแล้วกดเริ่ม
ผมก็ได้ถ้วยผมก็เลยมา
โอ้น้ำลายไหลเลยว่ะแม่ง
มาสด
เศร้าว่ะ
หกหนึ่ง
เฮ้ย